ยิ่งเหตุการณ์เมื่อคืนที่เขาไปขอขมาแม่แตงโมเนี่ยหนูยิ่งรับไม่ได้
เออ
จริงๆนะถ้าหนูเป็นแม่แตงโมหนูคงถีบขาคู่แล้วอะ
เออ
อ่า
สงสาร ดูเอ่อติดตามข่าวดูตั้งแต่วันแรกก็ไม่ไม่หลับเลย ดูแบบดูตามติดตามจนแบบว่า จะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยคือสงสาร
แตงโมเป็นคนที่มีมุมมองที่แบบน่ารัก แล้วก็ทัศนคติเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ
ในครั้งนี้มันรับไม่ได้
คือเราเสพข่าวด้วย
หนูไม่ได้นอนสี่คืนเลย แล้วก็ ยิ่งเหตุการณ์เมื่อคืนที่เขาไปขอขมาแม่แตงโมเนี่ยหนูยิ่งรับไม่ได้
เออ
จริงๆนะถ้าหนูเป็นแม่แตงโมหนูคงถีบขาคู่แล้วอะ
เออ
หนูรับความสตรอเบอรี่ของเขาไม่ได้ความตอแหลไม่ได้จริงๆหนูขอโทษที่หนูพูด
เออ แล้ววันนี้คือเราถือกระติกมาด้วยทำไมคะ
ไปอารมณ์ที่มันที่มันมีอยู่ในสี่วันที่ผ่านมาแค่นั้นเอง
โดยการ จะทำยังไง
ชูชูชูหน่อยชูหน่อยเอาขึ้นมาหน่อยครับ
ยิ่งแบบให้ข่าวเรื่องเจ้าที่มาช้า เรื่องต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบ ยิ่งทุกอย่างมันยิ่งแบบเหมือนถูกบิดเบือนบิดเบือนบิดเบือนอ่ะมันยิ่งเกิดอารมณ์ที่เข้าใจปะหนูนั่งด่าทุกวันเลยแบบที่เดียวเลย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บ
เออ
อ่า เป็นแฟนคลับเหรอพี่ถึง
เป็นแฟนคลับไหมก็ เห็นเขามาตั้งแต่เล็กๆเราเราน่ะแก่เขาไปหลายปีอยู่แล้วเห็นเขานานแล้วไง
อืม บ้านพี่อยู่แถวนี้ไหมครับถึง
บ้านอยู่อ่าบางบัวทองค่ะ
อ๋อตั้งใจมา
ใช่เนี่ยเนี่ยบังคับให้แฟนมา แฟนยังไม่มาเขาทำงานไง
รู้สึกยังไงอะพี่ที่ดาราสาวเขาประสบเหตุแบบเนี้ย
สงสาร ดูเอ่อติดตามข่าวดูตั้งแต่วันแรกก็ไม่ไม่หลับเลย ดูแบบดูตามติดตามจนแบบว่า จะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย คือสงสาร
ครับครับ
รับเชิญไปใน ในการสอนออนไลน์ของกลุ่มนางงาม Miss Tourism World Thailand ค่ะ ตอนนั้นพ่อม่อนทำทำหน้าที่เป็น Creative Content แล้วก็มีโอกาสได้ได้เชิญได้เชิญคุณแตงโม ไปสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตแล้วก็การเข้าสู่วงการบันเทิง ว่าที่ผ่านมาคือเขา มีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ เคยแบบเจอมรสุมยังไงบ้างแล้วก็วันหนึ่ง คือวันที่เขาสามารถแข็งแรงได้แล้วเนี่ยเขามีแนวคิดยังไง ซึ่งตัวเราเองเนี่ย พอได้พอได้มีโอกาสได้ได้ได้ร่วมงานแล้วก็ได้ร่วมการสัมมนาครั้งนั้นนะคะเรามีความรู้สึกว่าเอ้ย คือแตงโมเป็นคนที่มีมุมมองที่แบบน่ารัก แล้วก็ทัศนคติเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ
นะครับ อ๋อนี่ถ่ายรูปส่ง
ไลน์แมน
ใช่ไหมครับ วันนี้พี่มาส่งกี่ครั้งแล้วเนี่ย มีน่ารักนะเพื่อนๆผม หรือคนที่ รู้จักร้านโดยตรงได้ไหมครับ ก็บอกให้ให้นำมามอบให้ใช่ไหมครับ
คุณแตงโมใช่ครับ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นที่เห็นหน้าลูกค้าไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นแต่ว่าก็คือมาสั่งที่ร้านแล้วก็บอกให้พี่เนี่ยเอาดอกไม้มาให้
ใช่ครับ
สายสัญจรเยอะมันจะทำให้คลื่นแรงแล้วก็ เออมันก็